ท่านธรรมยังการณียเมตตาปริตังภานามาเย การนียมาทะกุสะเลนยันตังสันตังปะทังอภิสมีจะสักโกอุชูจะสุหุชูจะสุวะโจจะสมุทุอนาติมานีสันตัสัโกจะสุภโรจะอาปะกิตโจจะสัลละหกะวุติสัน เตียนทริโยจะนิปโกจะอาภาคาพวกุเลสุอาโนเกียโทนจะกุดทังสมาจะริกินจิเยนวินโยปะเรอุปวะเธอยุสุขิโนวาเขมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตั ตาเยกเกจิปานภูตาทิตาสาวาทาวาราวาณวเสสาธิคาวาเยม,มหันตาวามัจิมาราสากาอนุกาทุลาทิทาวาเยจะทิทาเยจะทูเรวสัน ตีอวิธุเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาพวันตุสุขิตาตานาปโรปรังนิโกภะธนาติมันเดธกาทจินังกินจิพยาโรสนาปะิคัสัญญานาัยมันญาสะทู ขเมีเฉยยามาตายาานิยังปุดตั้งอายุสาเอกปุดตมโนราเคเอวัมปิสาภพ,พูเตสุมาณสัมภาไวเยอปริมานางังเมตตันจะสาพโลกัสมิงม,มาณสัมภาไวเยอปริมาน นังอุทังอโทจติริยันจะอสัมภาทังอเวรังอสปาตังตีทันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิคตาเมตโทเอตังสติงอิทเอยยพรหมเมตังวิหารัอิทธมา โหเทตินจาอนปคัมมัสิลาวาทาสเสนนะสัมปันนกาเมสุวิเนยยาเขทังนหิตชาตุคาภาเสย,ยังปุนเรตีตีต การณียมาทะกุสะเลนยันตังสันตังปะทังอภิสเมจจะสัก โกะโอชวจะสุโขชูจะสุวะโจจะสมุทุอนาติมานีสันตุสะโกจะสุภโรจะอปะเกียตโจจะสัลลโหกาวุติสันตินทารโยจะนิปะโกจะอาภะคาโพกุเลสุอนาโนเกียตโทนะจะก กุฎทั้งสามาจเริกินจิเยนวิญญาปรเรอุปะวะตเทยุมสุขิโนวาเคมิโนโหนตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตตาตาเยเกยจิปานาวูตาทิตาสาวาทาวาราวานวาเส สาธิคาวาเยงมหันตาวามัจิมาราสกาอนุกัุลาทิทาวายยจะอทิทาเย,ยจะทูเรวสันติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสาัพเพสาตาพวัน ตูสุขิตาตานาะปะรวปรังนิโกเพธนาติมันเยทะกาถจินังกินจิภยาโรสนาปฏิคสัญญานานยามันยาสัทวขมิดเัยยมาตายะธานิยังปูตังอายุสาเอกปูตมัมโน เขเอวังปิสาพะวูเตสุมานสัมพาวะเยอปริมานังเมตันจะสาพโลกัสสมิงมานสัมภาวะเยอปริมานังอูทังอโทจติริยันจะอสัมพาทังอเวรังอสปัตตังติ เท่ันจะรัมิสินโนวาสยานโนวายาวตาสวิขตาเมตโทเอตังสติงอทิทเถยยะพรามเมตวิหารังิทธะมหทูทินจิจานุปคัมมาสีลวาัตาสเนนสัมปันโนกาเมสุ วินัยยะเขธังนะหิตชาตุคาภาเสยังปุณเรติเต,ต กรรียมาทกุสะเลนยันตังสันตังปะทังอภิสมีจะสักโกอุชัวจะสุหุชจะสุวะโจจะาสมุทุอนติมานีสันตัวสโกจะสุภโรจะอาปากีตโจจะสัลลโหูกาวติสัน เตียนทริโยจะนิปะกจะอาภะคาพพกุเลสุอนันโนเคียโทนจะกุดทั้งสามจะริกินจิเยนวินโยปะเรอุปวัเธอยุมสุขีโนวาเคมิโนโหตุสาเพสัตตาภวันตุสุขิตั ตาเยเกยจิปานภูต,ตาทิตาสาวาทาวาราวานณวเสสาธิคาวาเวยมหันตาวามัจิมาราสากาอนุกาทุลาทิททาวาเวยจะทิททาเยจะทูเรวสัน ติอวิทูเรภูตาวาสัมภเวสีวาสัพเพสัตตาภวันตุสุขิตาตานาปะโรปะรังนิโกเพธนาติมันเดทะกาทจินังกินจิพยาโระสนาปฏิฆาสัญญานานยะมันยาสะทุ ขเมีเฉยามาตายธานิยปุตตตังอายุสาเอกปุตตมนโนราเคเอวัมปิสาพพูเตสุมาณสัมภาไวเดอปริมานังเมตตันจะสาพโลกสมิงมาณสัมพาไวเยอปริมา นังอุทังอโวจติริยันจะสัมภาทังอเวรังอสปาตังิดทันจะรังนิสินโนวาสยาโนวายาวตาสวิขตาเมตโทเอตังสติงอาทิเถยยพรัมมเมตวิหารังิทธมา โหเทธินจะอนุปคัมมาสิลวาวาัสเนนสัมปันโนกาเมสุวิเนยยาเคทังนหิตาตุคาภาเสยังปุนเรตีตต